ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาดูบรรยากาศถนนเทียนทะเลกันนะครับ แถวป่าชายเลนนะครับ ถนนเทียนทะเลนะครับ ทะเลกรุงเทพ มุ่งหน้าไปถนนพระราม2นะครับ ก็จะมีร้านอาหารนะครับ แถวนี้เยอะแยะนะครับ มาดูบรรยากาศกันนะครับว่าเป็นยังไง ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับ ก็เป็นวันธรรมดานะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธ ร้านค้าทั้งหลายอาหารทะเลก็จะ ดูเงียบเหงาไปหน่อยนะครับ ร้านอาหารริมน้ำนะครับแถวนี้ ดูบรรยากาศกันนะครับ ช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ แถว ถนนบางขุนเทียนชายทะเล กับ อาหารทะเลนะครับ อาหารสด ดูแล้วก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ อาหารทะเลส่วนใหญ่ก็จะมาจากสมุทรสาครนะครับ แถวนี้ คนเขาก็จะกลัวๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่สมุทรสาคร คนติดโควิดเยอะนะครับ โดยเฉพาะ แรงงานนะครับ แรงงานชาวพม่า แถวนี้ก็มีนะครับแรงงานพม่า ถ้ามาซื้อของก็ต้องใส่แมสสวมหน้ากากกันหน่อยนะครับ ก็อยู่ในเขตบางขุนเทียนนะครับถนนเทียนทะเล ทะเลกรุงเทพ ทั้งสองข้างทางก็จะเป็นน้ำ ป่าชายเลนนะครับน้ำทะเลผสมน้ำจืด ก็จะเป็นน้ำเขาเรียกว่าน้ำก่อยนะครับ ก็แถวนี้ก็จะมีโรงงานเยอะนะครับ แล้วก็จะมีแรงงานต่างชาติก็เยอะนะครับ โดยเฉพาะชาวเมียนมานะครับแรงงานพม่า แต่ก่อนนี่จะเป็นถนนแคบๆเองนะครับถนนเส้นนี้ เดี๋ยวนี้มัน ถือว่าพัฒนาได้เร็วนะครับถนนเส้นนี้ มีแต่ก่อนนี่มีแต่ป่าแถวนี้ เดี๋ยวนี้ก็มีโรงงานมี ตึกแถวนะครับขยายออกมาเยอะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นขนส่งนะครับที่ทำใบขับขี่ต่อภาษีรถยนต์ ครับฝั่งขวา สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครเขต 1ครับ ก็ลอดใต้ทางด่วน ข้างหน้าก็จะเป็นตลาดสแกงามเป็นแยกสแกงาม สามแยกสแกงาม ตรงไปก็จะไปออกถนนพระราม2นะครับ ไปออกถนนพระราม2หรือว่าไปเอกชัย เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับถนน บางขุนเทียนชายทะเล หรือว่าถนนเทียนทะเลนะครับ ช่วงนี้ก็ไปไหนไกลไม่ได้นะครับต้องระมัดระวัง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง Bao rin สวัสดีครับ